สวัสดีครับผมนะครับวันนี้จากร้าน เอ็ม พี Shop นะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวมารีวิวนะครับเป็นสินค้าโดรนบังคับวิทยุนะครับเป็นระบบ จี พี เอส นะครับเป็นยี่ห้อ ของ MJX นะครับรุ่น วี หก นะครับ เป็นระบบมอเตอร์ brushless นะครับก็คือรุ่นนี้มีระบบ จี พี เอส นะฮะก็คือ ล็อกความสูงขึ้นลงออโต้ นะครับ ล็อกตำแหน่งการบินนะครับ แล้วก็เป็นระบบ Wi-Fi ห้าจี นะครับเดี๋ยวจะอธิบายทีนึงว่า Wi-Fi ห้าจี คืออะไรนะครับก็คือมือถือที่รองรับนั้นต้องเป็น อรองรับรุ่นอรองรับสัญญาณ Wi-Fi ที่เป็น ห้าจี นะครับ ระบบกล้องนะครับเป็น Ultra เอช ดี นะครับเป็น สองจุดเจ็ด เค สองจุดเจ็ด เค กับ สี่ เค ชัดเท่ากันไหม อันนั้นไปต้องไปดูในรายละเอียดของภาพนะครับก็คือ ไม่สามารถที่จะมาเทียบเทียบกันได้อะ มันเอามาเปรียบเทียบกันยากนะครับผม ครับ การโหลดแอปนะครับก็ใช้ คิว อาร์ Code นะครับส่องเข้าไปนะครับทั้ง iPhone และ Android นะครับ โอเคเรามาแกะกล่องกันนะครับผม ครับในในกล่องก็จะมีสีดำเป็นกล่อง แพ็กเกจสีดำอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค นี่นะครับ ซองนี้ซองนี้มีอะไร เป็นคู่มือ อันนี้เป็นใบพัดสำรองนะครับพร้อมไขควง อันนี้จะเป็นคู่มือกับสติกเกอร์นะครับ ไปแปะตกแต่งกันเอาเองนะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จ อันนี้ก็จะเป็น กล่องอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ สามารถชาร์จแบตพร้อมกันสองก้อนนะครับ แต่แบตที่แถมมาคือก้อนเดียวนะครับผม ไปซื้อเพิ่มเอานะครับ รีโมท ก็หน้าตาดูทันสมัยดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นยางตรงนี้เป็นยางเหนียวๆนะครับ ทำให้ติดมือ ก็มองดูแค่รีโมทจะคล้ายๆกับ ดี เจ ไอ นะครับ ผิวเป็นพลาสติกนะฮะสีขุ่นๆด้านๆนะครับคือมันจะไม่เป็นรอยขี้มือ อันนี้จะเป็นกล้อง ตัวโดรนพร้อมกล้อง ครับ กล้องตัวนี้นะครับปรับขึ้นสุดได้ ลงสุดได้นะครับ คือถ่ายได้จนพื้นดินแล้วก็จนท้องฟ้านะครับถ้าบินอยู่ปุ๊บเราต้องการถ่ายวัตถุที่บินอยู่อยู่เหนือมันนะครับเราก็ทำได้ นะครับ เป็นระบบกันสั่นในตัวนะครับ นี่จะเป็นแบบพับนะฮะ กางออกมามันก็จะใหญ่เลยทีเดียวนะครับ อืม ระบบมอเตอร์ brushless นะครับผม พวกนี้มันจะอายุการใช้งานมันจะ นานหน่อยนะครับ ทนความร้อน มีช่องรูระบายอากาศด้านข้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เซ็นเซอร์ ล็อกความสูง แบตเตอรี่นะครับเป็น เจ็ดจุดหก โวลต์ สามพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ อ่านี่เอาออกนะครับ ใส่เข้าไป ปึ๊บ ล็อก รีโมทใช้ถ่าน สาม เอ นะครับจำนวนสามก้อนนะฮะ ขั้นตอนการเล่นนะครับ มาที่โทรศัพท์นะฮะโหลดแอปนะฮะ แอปจะชื่อว่า X-Drone นะครับ นะครับแอปชื่อว่า X-Drone นะฮะ ก็คืออย่างที่ผมบอกอะว่า Wi-Fi ห้า จี คืออะไรนะครับ Wi-Fi ก็คือย่านความถี่ Wi-Fi อ่า คลื่น ห้า จี โดยตามปกตินะครับ Wi-Fi จะเป็น สองจุดสี่ นะครับอันนี้ก็เราต้องใช้เป็นคลื่น ห้า จี นะครับ โทรศัพท์เนี่ยไม่จำเป็นต้องโทรศัพท์ที่รองรับ ห้า จี ก็ได้นะครับ ก็คือมันจะมีฟังก์ชัน Wi-Fi ห้า จี อยู่นะครับมันไม่เกี่ยวอะไรกับเครือข่าย ห้า จี แล้วก็ไม่เกี่ยวอะไรกับ Wi-Fi บ้านนะครับหลักการทำงานตัวโดรนจะปล่อยสัญญาณ เป็นคลื่นความถี่ออกมานะครับเราเอามือถือเราไปจับ คลื่นความถี่เชื่อมต่อกันเราเปิดแอปใช้งานนะครับเล่นได้ทุกที่ไม่จำเป็นต้องมีอินเทอร์เน็ต นะครับ แล้วก็เราไปเช็คสเปคเอาว่าโทรศัพท์เรารองรับ Wi-Fi ห้าจี หรือเปล่านะครับ แค่นั้นไม่จำเป็นต้องรองรับซิมหรือเครือข่ายมือถือ ห้าจี นะครับ แยกแยะนะครับผม โอเค นะครับ อ่า เปิดตัวลำนะครับ กดสวิตช์ค้างปุ๊บ อ่า สังเกตไฟจะกระพริบแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เปิด รีโมท ปุ๊บ โอเค อันนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่จับจอมือถือนะครับ นะครับ ที่จับจอมือถือครับก็ดึงออกมา ปุ่มนะครับ มีระบบ ล็อกมอเตอร์ ขึ้นลงออโต้ เปิดปิด จี พี เอส แล้วก็ Return to Home นะครับ อันนี้ก็คือ อ่า ปุ่มถ่ายภาพนะครับ ถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปรับมุมกล้องนะครับ ดูนะครับ โอเค จากนั้นเรามา เปิด Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อโดรนนะครับ สังเกตนะครับ เครือข่ายถ้าเป็น Wi-Fi มันจะขึ้นเป็น ตัว ห้าจี อ่ะนะครับ ถ้า ถ้ามัน ถ้าโทรศัพท์เราขึ้นก็แสดงว่ามันใช้ได้นะครับ มาเปิดแอป โอ้ กล้องมัน เห็นภาพไหมฮะ ชัดอยู่นะครับ จี พี เอส ยังขึ้นศูนย์อยู่ รอสัญญาณ จี พี เอส สักพักนะครับ เอาออกมากลางแจ้ง อ่านะครับ ครับผมอ่าเมื่อ เชื่อมต่อทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับถ้าสัญญาณ จี พี เอส นะครับขึ้นหกดวงขึ้นไปนะครับก็พร้อมทำงานครับในกรณีนี้ขึ้นสิบเก้าดวงนะครับก็โอเคพร้อมบิน กด Start Motor นะครับปุ่มสีแดง มอเตอร์ติดแล้วค่อยๆดันขึ้นนะครับ ล็อกเลยนะครับ ดันขึ้นไปอีกได้ บินแบบนุ่มๆนะฮะ อ่านะครับ นี่คือ MJX V หก นะฮะ ระยะเวลาการบินนะครับประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับ นะครับ โอเคเราเข้ามาในร่มนะครับมาดูภาพจากกล้องกัน นี่นะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้มันจะสะท้อนหน่อยนะครับถ้าถ่ายเอาภาพมาจริงๆก็คือชัดแจ๋วเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเทสนะครับไปสัก ร้อยเมตรละกัน นี่คือความไกลที่ หนึ่งร้อย สามสิบเอ็ดนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเมตรนะครับความสูงอยู่ที่แปดสิบหก นะสังเกตภาพนะครับ อ่าภาพยัง ยังชัดอยู่นะครับสัญญาณยังยังไม่หายนะฮะ สัญญาณภาพยังไม่หายนะครับ เรามาลองดู นะครับ อ่า หมุนซ้ายนะครับ เลื่อนดูนะฮะ ครับ ภาพสวยนะครับ รุ่นนี้ อืม อันนี้ปรับมุมกล้อง อ่า มุม มุม มุมขนานนะครับ นะฮะ เห็นไหม นี่นะครับ ปรับปุ๊บ อันนี้ก็ถ่ายท้องฟ้า อ่า ครับ ดู ดูจากสีของภาพนะฮะ โอเคนะครับ
ขายมึงไม่รู้
นะครับ เป็นไง นะครับ อ่า นี่มุมนี้ชัดเจนนะครับ อืม ฮะ เห็นสระน้ำ เห็นอะไร เห็นถนน ความสูงที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เมตร หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ ดันขึ้นไปอีกได้นะฮะ อ่า ความสูง หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ เอ้ย ความไกล หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ ผมจะลองดันความสูงให้ ให้เท่ากัน ดูซิว่ามันจะไปได้ไหม เห็นรถวิ่งผ่านด้วยนะครับ โอเค อันนี้เทสสุดๆแล้วนะครับ ก็คือ ความสูงนะครับ ไปได้แค่ หนึ่งร้อย สิบหก ถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เมตร เท่านั้นนะครับ ส่วนความไกลอันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ ทีนี้จะลองดัน ดันดูนะครับ ว่าไปได้อีกไหม กี้หนึ่งร้อยสามสิบกว่า อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว อ่า จะสองร้อยเมตรแล้วนะครับ อ่า สองร้อยเมตร นะครับ เดี๋ยวหาว่าโม้ สามร้อยกว่าเมตรแล้วนะครับ อ่ะ เอา สี่ร้อย เมตรพอ มันไปได้ถึง ห้าร้อย อยู่แล้วนะครับ นี่เอา สี่ร้อย เมตรพอนะฮะ สี่ร้อย เมตร สัญญาณภาพหายนะครับ อ่า สัญญาณภาพไปได้ประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ ตัวโดรนนะครับ บินได้ถึง ห้าร้อย เมตร อย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ สี่ร้อย กว่า อ่า ทีนี้จะ return to home นะครับ อ่า ให้ ให้โดรนกลับมานะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ความสูงมัน ไอความไกลของมันนะครับ จะค่อยๆลดลง แต่โดรนอยู่ไหนไม่รู้นะครับ มองไม่เห็นนะฮะ ไกลมาก พยายามที่จะให้เห็นหน้าจอนะครับ แสงมันเงา ครับ พอโดรนมันมาถึง อ่า ความไกลนะครับ เป็นศูนย์ สังเกตนะครับ พอความไกลเป็นศูนย์ปุ๊บ มันจะค่อยๆลดระดับความสูงลงนะฮะ นะครับ ความสูงจะค่อยๆลดลงนะครับ มันก็จะลงตรงจุดที่มันขึ้นนะฮะ รัศมีคาดเคลื่อนไม่เกินหนึ่งเมตร แต่สัญญาณภาพนะครับ อ่า ใครที่เน้นบินไกล ผมจะบอกว่าถ้าคุณบินเกิน สี่ร้อย เมตรขึ้นไปมันไม่มีประโยชน์ เพราะสัญญาณภาพมันไปได้แค่ สามร้อย เมตร นะครับ ถ้าเน้นใช้งานถ่ายภาพนะฮะ อ่า ร้อย เมตรก็เหลือแหล่แล้วนะครับผม อันนี้ความสูงอยู่ แปดสิบเจ็ด นะครับ นี่ลมแรงนะครับ ก็กำลังลง อันนี้ผมเทสให้ดูนะครับ อย่าเอาไปทำตามนะฮะ เพราะอ่ามันมีฟังก์ชัน แบตเตอรี่อ่อนบินกลับเองก็จริงนะครับ แต่ถ้าคุณไปไกลๆแล้ว แบตมันอ่อน และระยะทางมันไกลเกิน นะครับ แบตมันก็ไม่พอกลับนะครับผม คำว่าแบตอ่อนบินกลับเองนะครับ ก็คือมันเอาไว้ใช้รัศมีใกล้ๆ ไม่ได้ออกแบบมาให้คุณ ไปบินไกลๆ นี่นะครับ กำลังลงนะครับผม มันกำลังตรวจพื้นที่อยู่นะครับ ปึ๊บ อ่าลง ครับ ตอนผมเอาขึ้น ผมเอาขึ้นตรงนู้นนะครับ มันลงก็ตรงนี้ นะครับ ก็ไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับผม นะฮะ เป็นไงนะครับ โอเคไหมนะครับสำหรับโดรนตัวนี้นะครับ MJX V หก นะฮะ รูปร่างลักษณะมันจะดูเอ่อสปอร์ตปราดเปรียวนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบนะฮะรุ่นนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ตาม ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรที่ผมลงไว้ นะครับ อ่า ราคานะครับก็จะอยู่ที่คลิปวิดีโอนะครับผม ดูนะครับ โอเคไหมนะครับ สำหรับฟังก์ชันที่ผมเทสให้ดูนะครับ ความไกล ประมาณขนาดนี้นะครับ คุณว่ามันโอเคไหม นะครับ ก็ลองเอาไปตัดสินใจ ดูกันเอาเอง รุ่นนี้จะไม่มีมอเตอร์กันสั่นเหมือนพวก เอส จี ตระกูล เอส จี นะครับ เพราะว่าพวกนี้มันเน้นความปลอดภัยแข็งแรงก็คือเป็นกันสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์ด้านในนะครับ เป็น เอส จี พวกนี้มันจะเป็นมอเตอร์นะครับ ซึ่งข้อเสียมันเวลามันกระแทกสายแพมันจะพังนะครับผม นะครับ โอเคนะครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรที่ผมลงไว้ครับ